เราก็จะมาพบกับศาสตร์ความเชื่ออีกแขนงหนึ่ง
อืม
ของวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานกับผมอาจารย์แขกมาจากสยาม ก็คือองค์เทพเจ้าอันสูงสุดในจอมทัพสวรรค์ คนที่ใช้ค่ายคาถาของเหมาซานชั้นสูงเนี่ย ก็ในความเชื่อในสมัยอดีตแม้กระทั่งตัวเราจะทำเนี่ย เราก็ต้องพกฮูหรือของที่เป็นสัญลักษณ์ของเฮียงบู้ไต่เจียงกุงในการที่สยบดาวร้าย
แต่ชุดนี้มีฝั่งของอาจารย์
มีฝังของ
อ่า
มีฝังของ
ถ้ากิมบอไม่มีแต่นี่มี
ไม่มีกิมบ้อจะไม่มี
อ่า แต่เจ้าพ่อ
อันนี้มันแรงไง
ศาลเจ้าพ่อเสือมีอ๋อ
มันเลยต้องฝังไว้หมด
อ๋อมันแรง
ของที่เป็นสะเก็ดดาวที่มาจากนอกโลก9อย่าง
นี่สะเก็ดดาวจากนอกโลก
ใช่ 9อย่างฝังเข้าไป
อ๋อ
แล้วก็ดินที่เป็นดินแห่งการก่อเกิด
อ๋อ
ฝังเข้าไป และที่สำคัญคือมีเศษจีวรของอรหันต์ซึ่งเปรียบการบรรลุธรรมแล้วของท่านฝังเข้าไป
โอ้โห
แล้วก็จีวรที่ใส่เข้าไปเนี่ยเป็นจีวรพ่อท่านคล้าย
วัด
ไม่ใช่พ่อท่านเขียวนะ
วัดขายวัดจาสิทธิ์นะ
พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัดสวนขัน
วัดสวนขันโอ้โห
ข้างในเนี่ยมีใส่จีวรพ่อท่านคล้าย ตอนนี้โป๊ยหยี่ใน8ดวงตัวไหนส่งผลรุนแรงเรื่องสุขภาพมากที่สุด เอาอันนี้ไปแปะตรงนั้น
ไปตรงนั้น
มันก็จะสยบดาวเพราะทุกอย่างเกิดจากดาวหมด
อืม อืมอืม
มันเป็นวัตถุมงคลรุ่นเดียว
อืม
ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวด้วย
ในบรรทัดสยามที่ออกตอนนี้
เออ
ที่สามารถสยบดาวร้ายได้ ต่อไปเนี่ยเจออาจารย์แขกอ่ะ
อาจารย์และ อ่าขอดูได้เลย
ก็ จะเห็นแขวนอันนี้แทนขุนช้าง
อาจารย์แขวนนี่ แทนขุนช้าง
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมาตัดสยามครับ
ครับ
แล้วก็ผู้ที่สนใจศาสตร์ความเชื่อในวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานกับผมอาจารย์แขกมาตัดสยาม
ครับ
ในวันนี้นะครับเราก็จะมาพบกับศาสตร์ความเชื่ออีกแขนงหนึ่ง
อืม
ของวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานกับผมอาจารย์แขกมาตัดสยาม ก็คือองค์เทพเจ้าอันสูงสุดในจอมทัพสวรรค์
อืม
ก็คือเราจะรู้ว่าคนที่ศึกษาในสายเต๋าเนี่ยหรือสายเหมาซานหรือสายเทพเจ้าเนี่ย จะรู้ว่าสูงสุดของแม่ทัพ ก็คือจอมทัพสวรรค์ จอมทัพสวรรค์ก็คือเจ้าพ่อเสือ
อืม
หรือเหียงบู้ไต่เจียงกุง
ค่ะ
ก็คือเป็นเทพแห่งการคุมดาวเหนือ
ครับ
ในอภิมหาปรัชญาจีนหลายๆหลายๆสำนัก ได้ยกย่องท่านว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่เลิศ ในเรื่องของการควบคุมดวงดาวควบคุมพลังงาน และยังควบคุมวิญญาณด้วย แต่ด้วยการที่ว่าตัวท่านเนี่ย ในการที่จะสำเร็จธรรมชั้นสูงได้เนี่ย ท่านเปรียบเสมือนตัวท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ยังให้คุณและก็ให้โทษ
ค่ะ
ในตัวมันก็เลยไม่บรรลุเป็นเซียน
อืม
ท่านก็เลยได้เอามีดเนี่ยผ่าท้องตัวเองออกเอาไส้กับตับปอดเนี่ย โยนออกจากตัวไป เปรียบเสมือนเอาเรื่องร้ายเนี่ยออกจากตัวพลังงานร้ายออกจากตัว ก็เลยมีความบริสุทธิ์ในตัวมากจึงสำเร็จเป็นเซียน
โอ้โห
แต่กระเพาะกับลำไส้เนี่ยเกิดไปเป็นดาวบนท้องฟ้า
กลายเป็นดาว
ที่เรียกว่าดาวเหนือ
ดาวเหนือ
อ๋อ
ก็คือดาวเต่างู
ค่ะ
อ๋อ
ลำไส้เนี่ยก็ไปเป็นงูกระเพาะก็ไปเป็นเต่า
ไป
โอ้
อ่าฮะ
โห
ก็คือกลายเป็นเต่างู
ค่ะ
ที่เป็นดาวที่ส่งผลให้คุณให้โทษกับมนุษย์
อ๋อ โทษ
อืม
ครับ
มากที่สุดอภิมหาปรัชญาจีนหลายๆสำนักพูดไว้แบบนั้น
อืม ครับ
แต่เขาซ่อนความเชื่อและจิตวิญญาณเอาไว้อย่างลึกซึ้งแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยคนโบราณเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้ทำอะไรขึ้นมาโดยบังเอิญ
อืม
แต่เขามีศาสตร์และความเชื่อเนี่ย ที่มั่นคงและถาวรแล้วมีอยู่จริงเขาสอนในระบบบรรพชนลงมา อย่าง ลึกซึ้งแต่สอนให้คนเข้าใจง่ายๆ
ครับ อืม
เพราะคนโบราณน่ะจะเชื่อถือเรื่องเทพเจ้า
อืม
มากกว่าอย่างอื่น
อืม
เขาก็เลยได้กำหนดดาวดวงนี้ให้เป็นดาวแห่งเทพเจ้าเต่างู
ครับ
ด้วยการคงอยู่ของดาวดวงนี้ ซึ่งย้อนหลังไปในการเริ่มต้นของความเชื่อในวิชาอภิมหาปรัชญาจีน กลุ่มดาวดวงนี้มันเป็นรูปอยู่เหมือนกับ ดาวที่ล้อมรอบเต่า ก็คือเหมือนเป็นสายน้ำพันล้อมรอบเต่า เป็นห่วงห่วงห่วงแบบนี้เลย
ค่ะ
พันล้อมรอบเต่า และคนโบราณในตอนนั้นเห็นเป็นรูปเต่ากับรูปงู
อืม
ก็เลยยกให้เป็นดาวเต่างู
อืม
ในสมัยอดีตผนวกกับว่าทิศทางของดวงดาวเนี่ย ตรงกับตำแหน่งดาวเต่า ดาวเต่าในคัมภีร์โบราณ และดาวแม่งูก็คือดาวงูเพลิงในตำราโบราณ ซึ่งเต่าเนี่ย ในสมัยอดีตมันไม่ได้อยู่ในน้ำแต่มันอยู่บนบก
อืม บนบก
เต่าที่มีอายุยืนเนี่ยไม่ได้เต่าอยู่ในน้ำนะเต่าอยู่บนบกมีอายุยืนกว่าเต่าที่อยู่ในน้ำเราจะเห็นว่าภูเขาโบราณเก่าๆมักจะมีเต่าขนาดใหญ่อยู่อาศัย
อืม อยู่ในน้ำอืม อยู่ ครับ
มาอย่างดึกดำบรรพ์เพราะฉะนั้นเนี่ย เต่างูในที่นี้ก็คือเต่าบกไม่ใช่เต่าน้ำ
อืม
หลายๆคนยังเข้าใจผิดว่าเป็นเต่าน้ำ
เต่าน้ำอืม
จริงๆไม่ใช่นะเป็นเต่าบก เพราะฉะนั้นเนี่ย ดาวดวงเนี่ยถ้าเราจะตีความให้แตกก็คือ ต้องเทียบกับภูเขาบกภูเขาที่เกิดขึ้นบนบกแล้ว แล้วก็งูก็เปรียบเสมือนทางเดินแห่งสายน้ำ ที่ล้อมรอบภูเขา
อื
นี่แหละเป็นที่มาของวิชาฮวงกับจุ้ยลมกับน้ำของแท้
ม อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นคนที่ศึกษาศาสตร์ความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยคนที่ศึกษาศาสตร์ความเชื่อเรื่องอภิมหาปรัชญาจีน คนที่ศึกษาทางเรื่องพลังงานและจิตวิญญาณ ถึงได้เคารพสักการะเหียงบู้ไต่เจียงกุง
ครับ
หรือเจ้าพ่อเสือ
ครับ
กันเป็นอย่างมากแบบกว้างขวาง
ครับ
นำซ้ำเนี่ย เขาก็สอนไว้เป็นอภิมหาปรัชญาจีนอีกชั้นหนึ่งที่ว่า ในเมื่อท่านเป็นจอมทัพก็ต้องมีแม่ทัพสวรรค์
อืม
ทั้งห้าที่เปรียบเสมือนผู้คุมห้าธาตุ
ครับ
ท่านเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นผู้ที่ก่อเกิดห้าธาตุ
อืม
แล้วห้าธาตุอยู่ในการอานัตคุ้มครองของท่านอีกชั้นหนึ่ง
อืมครับ
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเมื่อไหร่ที่ห้าธาตุส่งผลร้าย หรือสรรพสิ่งในโลกส่งผลร้ายหรือแม้กระทั่งดวงดาวภายนอกโลกส่งผลร้าย เขาสอนเอาไว้ว่าจะถูกปราบโดยกระบี่เจ็ดดาวของหลี่ทงปิ่น
ดีทงปิ่นอืม
เมื่อไหร่ที่ดาวเต่าดาวงูส่งผลร้าย มันจะมีอยู่ปางหนึ่งก็คือปางที่เจ้าพ่อเสือเนี่ย ถือกระบี่เจ็ดดาวเหยียบเต่าเหยียบงู
เหยียบเต่าเหยียบงู
ก็คือเอาพลังงานของกระบี่เจ็ดดาวสะกดดาวเต่างูไม่ให้ดาวเต่างูส่งผลร้าย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเคล็ดของคนโบราณหรือเป็น keyword ลับของสินแสสมัยโบราณว่า เมื่อไหร่ที่ดาวเหนือไม่สะสมเมื่อไหร่ที่ดาวเต่าดำหลังบ้านไม่สะสมเมื่อไหร่ที่ภูเขาส่งผลร้าย มีแต่พลังงานลมเท่านั้นที่จะเป็นตัวผันแปรพลังงานความร้ายเหล่านั้นได้ พลังงานลมจะเกิดมาจากธรรมชาติ
อืม
ในแต่ละวันเวลา
ครับ
เพราะนั้นลมเนี่ยจะหมุนตามกาลเวลาอยู่ตลอดเวลา
อืม
คนโบราณเนี่ยก็เลยสร้างองค์เจ้าพ่อเฮียงบู้ไต่เจียงกุงเนี่ยเหยียบเต่าเหยียบงูแล้วถือกระบี่
อืม
เปรียบเสมือนว่ามือข้างหนึ่งทำมุทาปราบสิ่งชั่วร้ายและประทานพร
ครับ
มืออีกข้างหนึ่งถือกระบี่ เพื่อสยบดาวเต่างูส่วนขาสองข้าง
เหยียบ
เหยียบเต่าเหยียบงูไว้
อืม
เปรียบประดุจว่าเรื่องร้ายไม่เกิด
อืม
ห้าทางสว่างใสของ ทางลม ส่องสว่าง ด้วยเจ็ดดาวในกระบี่
อืม
ประทานพรจากสามวิญญาณ
ครับ
เพราะมือที่ทำมุทาหรือสามนิ้ว แต่เขาก็ไม่บอกไว้ไง
อ๋อ อ่า
ว่าสามวิญญาณจิตประทานพร
อ่าอ่า
ด้วยห้าทาง
อ่า
ก็คือห้าธาตุ
มันคือมันซ่อนไว้หมด
เขาซ่อนไว้หมดแต่คนไม่บอก
อ่าซ่อนไว้หมดอ่าอ่า
แต่คนในสมัยอดีตทำปางนี้หมด แต่ที่มาของปางนี้ไม่มีใครรู้จริง
อืม ไม่มีใครดูจริง
ไม่มีใครรู้จริงแต่วันนี้เราเอาคัมภีร์โบราณมาถ่ายทอดให้ทุกคนฟัง
อืม
ก่อนหน้านี้รายการมาตัดสยามเนี่ย ออกหูเจ้าพ่อเสือ
ใช่ ใช่
มีการออกหูเจ้าพ่อเสือมาแล้วก็สมาชิกเอาไปใช้กันประสบการณ์เพียบ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ที่ประสบการณ์ที่สมาชิกมาพูดให้ฟังก็ปราบผีปราบวิญญาณร้าย
บาผี อ่าอ่า
หนักๆไปทางนั้นทั้งนั้นเลย
อ่าอ่า
เหตุผลก็คือด้วยพุทธคุณในตัวท่านหนักไปทางนั้น
อืม
ก่อนหน้านั้นที่เราทำเพราะว่ามันเป็นหูผ้า
อืมอืม
มันเป็นหูผ้ามันก็เลยให้พุทธคุณหนักไปทางนั้น คราวนี้ ด้วยปัจจุบันเนี่ยยุคเก้า ด้วยปัจจุบันนี้ยุคเก้าและตัวเราอาจารย์แขกปัตสยามเนี่ย ได้ออกชุดเซ็ตค่ายคาถาสวรรค์
อืม
กับดาวยุคเก้า
อืม
ออกมา ก่อนหน้านี้ก็มี
เจ้าที่
ค่ายคาถาเจ้าที่ แล้วก็ค่ายต่อมาค่ายคาถาเจ้าเตา
เจ้าเตา อ่า
แล้วมันก็จะมีค่ายคาถาอีกเรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆอ่า
จนครบ9อย่าง แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย คนที่ใช้ค่ายคาถาของเหมาซานชั้นสูงเนี่ย ก็ในความเชื่อในสมัยอดีตแม้กระทั่งตัวเราจะทำเนี่ย เราก็ต้องพกหูหรือของที่เป็นสัญลักษณ์ของเฮียงบู้ไต่เจียงกุงในการที่สยบดาวร้าย
อืม
แล้วถ้าจะยิ่งกว่านั้นเนี่ย มันต้องทำจากโลหะ
ต้องทำจากโลหะ
มันต้องทำจากโลหะซึ่งเป็นดาวธาตุซึ่งเป็นพลังงานโดยตรงกับยุคนี้คือยุคเก้า
อืม ครับ อืม
เรา ดูไว้ล่วงหน้ามา2 ปี เราก็เลยได้ทำ องค์เหียงบู้ไต่เจียงกุงนี่องค์นี้ นี่
อ่ะปอชอ
ทำองค์เหียงบู้ไต่เจียงกุงมา
อืม
องค์เล็กแขวนคอง่ายเล็กนิดเดียว
เล็กเลยสวยเลย
คือตั้งใจให้เอามาพกติดตัวได้ง่าย
อืม
เนื้อเนี่ยก็เป็นเนื้อโลหะเย็นตามตำรา
โลหะเย็น
เป็นเนื้อโลหะเย็นที่เราผสมขึ้นมาตามตำราการวิชาการทำกระบี่เจ็ดดาว
สวยเลย
นี่พูดยังมือคันยิบยิบเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่สนใจศาสตร์ความเชื่อในสายจีน หรือคนที่ใช้หูมาจากสยาม
ครับ
หรือคนที่กำลังทำพิธีกรรม ค่ายคาถายุคเก้ากับมันตาเนี่ย
ครับ
เราแนะนำว่าคุณควรจะมีติดตัวไว้หรือคุณจะมีติดบ้านไว้
อืม อืม
เพราะว่าเราทำจำนวนจำกัดและทำเท่านี้เลย ถ้าหมด ทำเพิ่มไม่ได้ด้วยเลิกเสกไม่มี เลิกเสกมันไม่มีแล้ว
แต่ชุดนี้มีฝั่งของเหรออาจารย์
มีฝังของ
อ่า
มีฝังของ
ดอกเลขดอกโค้ด
ถ้ากิมบอลไม่มีแต่นี่มี
ไม่มีกิมบอจะไม่มี
อ่า อ่าแต่เจ้าพ่อ
อันนี้มันแรงไง
ศาลเจ้าพ่อเสือมีอ๋อ
มันเลยต้องฝังไว้หมด
อ๋อมันแรง
ของที่เป็นสะเก็ดดาวที่มาจากนอกโลก9อย่าง
นี่สเก็ตดาวจากนอกโลก
ใช่ 9อย่างฝังเข้าไป
อ๋อ
แล้วก็ดินที่เป็นดินแห่งการก่อเกิด
อ๋อ
ฝังเข้าไป และที่สำคัญคือมีเศษจีวรของอรหันต์ซึ่งเปรียบการบรรลุธรรมแล้วของท่านฝังเข้าไป
โอ้โห
แล้วก็จีวรที่ใส่เข้าไปเนี่ยเป็นจีวรพ่อท่านคล้าย
วัด
ไม่ใช่พ่อท่านเขียวนะ
วัดคล้ายวัดจาสิทธิ์นะ
พ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์วัดสวนขัน
วัดสวนขันโอ้โห
ข้างในเนี่ยมีใส่จีวรพ่อท่านขายเอาไว้
สุดยอด
นิดเดียว
อ่าอ่า
ไม่เยอะเพราะว่าจีวรมันจะใส่เยอะไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
ใส่ลงไปนิดเดียวเป็นส่วนผสมที่อุดเอาไว้
ครับ
เพราะว่าพ่อท่านคล้ายได้ขึ้นชื่อว่าวาจาสิทธิ์
วาจาสิทธิ์
ทำอะไรก็จะศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ทำอะไรก็จะศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นอรหันต์ในแดนใต้
อืม
ที่มีชีวิต
อืม
ที่ชัดเจนมีชีวิตชัดเจน
ครับ
ทุกคนเห็น แล้วผนวกกับว่าท่านเนี่ยขาเสียไปข้าง
ใช่
ขาเสียไปข้างซึ่งตามตำราวิชาเหมาซานบอกว่า คนคุณลักษณะประเภทนี้ มักจะสำเร็จทำง่าย
อ๋อ
มักจะสำเร็จทำง่ายเราก็เลยเห็นว่าพ่อท่านคล้ายเนี่ยเป็นผู้ที่มีธรรมในตัวสูงมีฌานมีตบะมีความเป็นศักดิ์สิทธิ์ในตัวค่อนข้างรุนแรงจนได้ชื่อว่าเป็นอรหันต์แดนใต้ที่ศักดิ์สิทธิ์ ปัจจุบันนี้ท่านละสังขารไปแล้วก็ยังคงความศักดิ์สิทธิ์อยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ถือเป็นวัตถุมงคลทีเด็ด
ทีเด็ด
ของมัตตสยาม
อืม
ค่ะ
ซึ่งทำทีเดียว
อืมครั้งเดียว
หมดคือหมดเลย
หมดอืม
กล่องนี้เป็นกล่องของวิสารพลาสติก
เจ้าพ่อ
เหตุผลที่ทำกล่องให้เนี่ย เพราะว่าบางคนน่ะเรามีให้เอาบางคนเนี่ยเรามีให้เอาไปแปะ
แขวนติดบ้าน
หน้าบ้าน
หน้าบ้านอืม
ไว้ตามทิศทางที่ส่งผลร้าย
อืม
ค่ะ
เพื่อสยบเรื่องร้ายได้
อ๋อ ปะทะเรื่องรายได้
ไอ้คำถามจาก EP ที่แล้วที่ว่า บ้านผมเตาครัวกับห้องน้ำแก้ยังไง
อ่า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 
ถ้าปกติใช้หูปกติ ครึ่งหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าใช้หูนี้คือ 75%
ใช้รูปหล่อได้75%
75%
แปลว่าจะต้องติดฝั่งไหนคะอาจารย์
ได้หมดที่สะดวกเลย
อ๋อฝั่ง
อ๋อติด
จะฝั่งห้องน้ำ
ห้องน้ำก็ได้ฝั่งครัว
ห้องน้ำก็ได้
ก็ได้
ก็ได้
ห้องครัวก็ได้
จะฝั่งห้องครัวก็ได้
อ๋อ
แต่
อ๋อ
ได้หมดเพราะว่ามัน
ต้องหันปะทะ
มีไว้มันจะสยบดาวร้ายนะจุดนั้น
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ไอ้พี่อะไรที่ตกเรือ
พี่สุรเชษฐ์ค่ะ
นั่นแหละไปคำนวณดวงเขา บวกถนนชีวิตบวกพลังปี
ครับ
ตอนนี้โป๊หยี่ใน8ดวงตัวไหนส่งผลรุนแรงและสุขภาพมากที่สุด เอาอันนี้ไปแปะตรงนั้น
ไปตรงนั้น
มันก็จะสยบดาวเพราะทุกอย่างเกิดจากดาวหมด
อืม อืมอืม
มันเป็นวัตถุมงคลรุ่นเดียว
อืม
ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวด้วย
ในบรรทัดสยามที่ออกตอนนี้
เออ
ที่สามารถสยบดาวร้ายได้
โอ้โห สุดยอด
มันไม่มีนะกระบี่เจ็ดดาวก็ทำไม่ได้
ก็บิจาก็ทำไม่ได้
กระบี่เจ็ดดาวไว้แค่ปะทะ
อ่าปะทะอ่า
โง่ลุยหูไว้แค่ปะทะ
อ่าอ่า
เท้าเทียไว้แค่ปะทะแต่สลายไม่ได้
อ่า อันนี้สลายได้ โอ้โห
สลายได้
อืม
ถ้าใกล้เคียงอันนี้แต่ก็ยังไม่แรงเท่านี้ก็คือ
อืม
หูสายฟ้า
ผู้สายฟ้า
ที่ว่าคนอยากได้เยอะเพราะคน
ผู้สายฟ้าใช่ไหมสีดำใช่ไหม
พูด สีขาวดิ
อ๋อสีขาวเทพสายฟ้า
ที่เป็นลูกนกอ่ะ1 ใน5 แม่ทัพสวรรค์อ่ะ
อ่าอ่ารูปอ่า อ่าอ่าเทพสายฟ้าอ่า
ที่คนชอบอยากได้กันเยอะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ไม่มีแล้วเพราะเราทำทีเดียวไง
อ่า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 
ด้วยเหตุแบบนี้อะไรที่เกี่ยวกับการสยบของร้ายเนี่ย มัน ถูกจำกัดด้วยเวลาในการเสก
ครับ
เวลาในการทำประทับอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็เลยค่อนข้างจะมีปัญหาในจุดนั้น
อืมอืม
อืม
แต่ก็ยังไม่เท่าเจ้าพ่อเสือรุ่นนี้
อืม
อืม
ซึ่งวางไว้สามารถสยบดาวร้ายได้เช่นถ้าอย่างบ้านเองอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
บ้านเนี่ย
ครับ
ไปวางไว้เลยหน้าบ้าน
ปะทะเลย
วางไว้หน้าบ้าน
วางหน้าบ้านเลยใช่ไหมอาจารย์
วางไว้หน้าบ้านเพื่อกันพลังงานร้ายด้านนอก
อืม
วางไว้หลังบ้าน กันพลังงานร้ายหลังบ้าน
ก็ต้องติดหน้าบ้านกับหลังบ้านอ๋อ
ใช่ หรือบางคนบอกอาจารย์ครับผมมีตังค์ผมจะติดสีองค์ได้ไหมได้
สี่ทิศนี้เลยอาจารย์
ก็ได้ก็สะกดดาวมังกรเขียวเสือขาวเต่าดำหงแดง
เตาดำ ไม่ส่งผลร้าย
ไม่ให้ส่งผลร้ายเลย
โอ้เจ๋งอ่ะ
ก็ทำได้แล้วก็เป็นชิ้นเดียวที่ทำได้แบบนี้
อ๋อโอเค
อย่างอื่นทำไม่ได้
โอเค
มีจำนวนจำกัดให้เช่าบูชาองค์ละ 1,000 บาท
1,000 บาท
1,000 บาทพกติดตัวไว้ก็ได้
ถูกมาก
เราก็จะเลี่ยมพกติดตัวไว้องค์หนึ่งเหมือนกัน
โอเค อาจารย์และ
ต่อไปเนี่ยเจออาจารย์แขกอ่ะ
อ่าขอดูได้เลย
ก็ จะเห็นแขวนอันนี้แทนขุนช้าง
อาจารย์แขวนนี่ แทนขุนช้างโอ้โห
จะเห็นแขวนอันนี้แทนขุนช้าง
ครับอาจารย์เห็นตอนแรกเห็นอาจารย์บอกผมว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยอาจารย์จะมีข่าวดีให้สมาชิกเนี่ยผมก็เลยอยากรู้ว่าข่าวดีของอาจารย์เนี่ย
คืออะไร
คืออะไร
คือข่าวดีอาจารย์แขกคงไม่ใช่กล่องสุ่มอ่ะ เพราะว่ากล่องสุ่มไม่เอาแล้วไง
<laughs> ไม่ใช่ข่าวดีแล้วนะ
อันนี้อาจารย์
ไม่เอา
<laughs> อาจารย์แขก
แล้วปีนี้ไม่มีกล่องสุ่ม
อาจารย์พูดอย่างนี้สมาชิกจะบอกมันไม่ได้ข่าวดีเลยอันนี้มันข่าวร้ายเนี่ย
ปีนี้ไม่เอากล่องสุ่มไม่มีกล่องสุ่มแต่เดี๋ยวก่อน
ปีนี้ไม่มีกล่องสุ่ม แต่เดี๋ยวก่อน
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 เราก็ยังยึดเหมือนเดิมก็คือเคสของมาตรสยาม
อืม อืม
ที่ว่าได้โชค
สิ้นปีต้องมีโชค
เราได้โชคและดวงดี
ดวงดี
ในปีถัดไป
อ่า
ในดวงดีในปีถัดไปแต่เราไม่มีกล่องสุ่มนะ
ไม่มีปีนี้ไม่มีกล่องสุ่ม
ไม่มีกล่องสุ่มจำหน่ายไม่เอาเลิกเจ๊งมาเยอะแล้วเลิก
เจ๊งมาเยอะเจ๊งจนพอแล้ว
แต่
อ่า
ในเมื่อ ยังไงเราก็เสียอยู่แล้วเนี่ย
อ่า
เราก็เอาง่ายๆอย่างนี้เลย
ง่ายๆเลยยังไงอาจารย์
ตั้งแต่ เดือนนี้ไป
กรกฎา
กรกฎา
อืม
จนถึงธันวา
ธันวา
เราจะจับฉลากวันที่30 ธันวา
อ่า ธันวา
ตั้งแต่เดือนกรกฎานี้ไปเลย
อ่า
ในเฉพาะวัตถุมงคลเท่านั้น
เริ่ม ตั้งแต่รูปหล่อเจ้าพ่อเสือ
เริ่มนี่เลยเริ่มองค์
รูปหล่อเจ้าพ่อเสือเลย
เฉียงบู้ไต่เจียงกุงเลยสยบดาวร้ายไง
เริ่มเลย เริ่มเลย
แล้วตั้งแต่ อันนี้ไป
เริ่มยังไงอาจารย์
คือใครเช่าวัตถุมงคล1ชิ้น
อืม
1ชิ้น1สิทธิ์
อืม
สอง
สอง
สมมติ
ชื่อ
ชิ้น
2สิทธิ์
อ๋อ
สองรายชื่อ
เราจะทำรายชื่อไว้
10 ชิ้นก็10
10 สิทธิ์100ชิ้นก็100รายชื่อ
สิทธิ์ อ๋อ โอเค
แล้วเราจะมาจับฉลากรางวัล
แต่ต้องเฉพาะวัตถุมงคลใช่ไหมอาจารย์
วัตถุมงคลพิธีกรรมไม่เกี่ยว
ตะเกียงไม่เกี่ยวแต่พิธีกรรมไม่เกี่ยว
พิธีกรรมไม่เกี่ยวเฉพาะวัตถุมงคลอย่างเดียว
พิธีกรรมทั้งหมดไม่เอาเฉพาะวัตถุมงคลโอเค
เฉพาะวัตถุมงคลอย่างเดียว
โอเค
แล้วก็ เราจะไม่ล้วงรายชื่อไม่เอา
เดี๋ยวจะหาว่าไม่แฟร์พอ
ใช่ เราจะรันโปรแกรม random เลย
random ในคอมพิวเตอร์เลย
ในคอมพิวเตอร์ใส่ชื่อทุกคนลงไป
ใส่ ชื่อลงไปหมด
ใส่ชื่อทุกคนตามจำนวนลงไป
ตามสิทธิ์ของท่าน
ตามสิทธิ์ลงไปสมมติ
อืม
ก๊อปมี20สิทธิ์
อืม
ก็ก๊อป1ก๊อป2ก๊อป3ก๊อป 4ก๊อป5ก๊อปจนถึงก๊อป20 เลย
อ่า อ่า 20 อ่า
ใส่รายชื่อลงไป
อ่า
แล้วเรากด random
อ่า
ชื่อใครขึ้นมาคือได้ไป
ได้ไปแต่กี่รางวัลเดี๋ยวค่อยบอก
ได้ไป กี่รางวัลและรางวัลเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยบอก
แต่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่
โอ้ ใช่ไม่เอากล่องสุ่มแล้ว
ไม่เอากองสุ่มกูแจกเลย
บางคนโอ้จานชอบก็ กูแจกเลย
กูแจกเลยดีกว่าง่ายกว่าใช่
นะกูแจกเลยดีกว่า กูสบายใจกว่า
กูขาดทุนน้อยกว่า
กูสบายใจกว่าด้วยนะ
<laughs> ผมว่าขาดทุนน้อยกว่า
มานั่งแบบบอกโอ้เนี่ยมันโน่นเนี่ยไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่ากูไม่เอาตังค์ดีกว่ากูแจกเลยไหนๆกูจะแจกกูแจกไปเลยไม่ต้องเอาตังค์
แจกง่ายๆเลยดีกว่า แจกง่ายกว่าใช่อาจารย์
เพราะฉะนั้นใครที่เช่าวัตถุมงคล
อันนี้คือข่าวดี ย้ำเลยนะ
มันตัดสยามปี2567 นี้
อ่า
ตั้งแต่
กรกฎา
วัตถุมงคลชิ้นนี้กรกฎานี้ไปเลย
อ่า อ่า
ตั้งแต่เจ้าพ่อเสือเหียงบู้แต่เจียงกุงไป
จนถึงธันวา
จนถึงธันวา เราจะนับเป็น1องค์ต่อ1 สิทธิ์
หนึ่งสิทธิ์
ในการจับรางวัล
อ่า
แล้วเดี๋ยวจะให้เพจทั้งหมดลงไว้
อ่า
แล้วก็ไปรับผิดชอบกันแล้วเราจะมานั่งกรอกรายชื่อแรนดอม
จะจับวันที่30ธันวา
30 ธันวา
โอเค
เพราะฉะนั้นนี่ถือเป็นข่าวดี
ข่าวดีข่าวดี
แล้วก็เป็นข่าวดียันแขกด้วยนะกูจ่ายมึงก็แจกก็จริงแต่เป็นข่าวดีไงกูไม่ต้องมานั่ง
<laughs> กูแจกน้อยหน่อยนะ
โอ้โหใช่
กูแจกน้อยหน่อยนะ
ปีที่แล้วแม่ง
เป็น10 ล้านตลอด
หลายสิบ หลายสิบมาก
<laughs> พอละอาจารย์บอกพอละ
กูแจกนี้ไปเลยนะกูแจกก็แจกไปเลยไม่ต้องไปสนใจ
กูแจกเลยดีกว่าง่ายกว่าใช่อาจารย์
ง่ายกว่าไหนๆกูจะแจกแล้วกูแจกดีกว่า
โอเค
ดังนั้น ฟังไว้นะ
อ่า
อันนี้ถือเป็นไฮไลท์
ไฮไลท์
แล้วก็วัตถุมงคลปีเนี้ย
อ่า
จำนวนจำกัดหมดด้วยความกูแจกด้วยกูสร้างจำนวนจำกัดหมดเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็
รีบเลย
รีบแล้วก็ถือได้ลุ้น
ได้ลุ้นกัน
ได้ลุ้นกัน
โอเค
รางวัลจะเป็นอะไรค่อยไปลุ้นแต่กูบอกแล้วนะทีเด็ด
ทีเด็ดโอ้โหอาจารย์พูดอย่างนี้แน่นอน
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
โอเค
รางวัลใหญ่สุดที่ ยังไม่ใหญ่สุดนะ
เออ
รางวัลที่ยังไม่ใหญ่สุดที่คิดเอาไว้ก็คือ
อย่าแง้มเยอะอาจารย์
รางวัลที่คิดเอาไว้นะแต่ยังไม่ใหญ่สุดนะ
เออ
องค์บูชา
ชิบหายแล้ว
องค์บูชาท้าวกูเวนกู
มารับเองนะ มารับเองนะคะ
นำเลิก
ชิบหายแล้ว
สร้างองค์เดียว
พอแล้วอาจารย์
สร้างองค์เดียวเท่านั้นด้วยนะ มีองค์เดียวไม่มี เนื้อ พิเศษสร้างองค์เดียว
พอแล้ว
มีองค์เดียวด้วยได้จะจับให้เป็นรางวัลหนึ่งไม่ใช่รางวัลนี้รางวัลเดียวนะรางวัลมีกี่รางวัลเดี๋ยวเขาจะว่ากัน
นี่ไม่ใช่รางวัลใหญ่สุดด้วยนะ
แต่นี่ก็ยังไม่ใช่รางวัลใหญ่สุดด้วย
โอ้โหชิบหายแล้วงานนี้
เพราะฉะนั้นนะกูหมดอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
กูสบายใจกว่า
แต่ต้องมารับเองนะไม่ส่งนะ
ไม่ส่งนะหนักมาก
อย่างนี้นะ ข้าจะส่งฟรี
โอ้โห ตายห่า
ข้าจะส่งฟรีแต่องค์บูชาไม่ส่งนะ
<laughs> เออ
ข้าจะส่งฟรีองค์บูชาต้องรับกับมือ
ถูกต้อง
เออโอเค อ่ะ
ต้องรับกับมือ
มาอย่าแย้มเยอะอาจารย์
โอ้แล้วจะได้บูชาเยอะเลยเนี่ย เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ว่ากัน
โอเค
เรื่องการสนุกสนานตามนี้ก่อน
โอเค อ่า
จ้ะ